ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้นะเราจะมาเล่าประสบการณ์หนึ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะเจอในประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ทุกคนคงจะเห็นจากหน้าปกคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์คือ เมื่อเราเนี่ยรู้ว่าบริษัทเราเนี่ยที่เราทำงานทุกวันเนี่ยจ่ายเงินเดือนให้เราผิดมาตลอดเป็นระยะเวลา4ปีเลยนะ คือแบบโอ้ตอนรู้นี่คือแบบช็อก แล้วก็แบบทั้งเสียใจทั้งโกรธทุกแบบความรู้สึกทุกอย่างเลยอะแล้วเราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เรารู้ได้ยังไงแล้วก็บริษัทเนี่ยได้มีการชดเชยอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเล่าทุกอย่างในคลิปนี้เลยนะ แล้วก็เปิดตัวเลขให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยเลยนะว่ายอดทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่ยังไง เอาให้เห็นกันชัดๆไปเลย รวมถึงภาษีด้วยที่เราจะต้องถูกหักว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเงินเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบติดอยู่ในใจแล้วเราเนี่ยก็สงสัยแล้วเราเนี่ยก็บ่นตลอดเลยนะ
เคยถึงขนาดเอาสลิปเงินเดือนมานั่งดูแล้วก็นั่งบวกลบตามช่องต่างๆ
เพราะในสลิปเงินเดือนเนี่ยเขาจะมีการแจกแจงเป็นแต่ละช่องเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพให้ทุกคนได้ดูกันละกันนะว่าสลิปเงินเดือนหน้าตาเป็นยังไง พอเรามานั่งดูแต่ละช่องแล้วก็นั่งจิ้มคือเลขบวกลบ ทุกอย่างมันก็ตรงนะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะแล้วทำไมเงินเดือนเราน้อย
หรือว่าเป็นที่บริษัทให้เงินเดือนเราน้อย ก็งงมากแล้วก็บ่นตลอด คือก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ได้แต่บ่นบ่นอย่างเดียวเพราะว่าไม่รู้แล้วก็บ่นกับพี่ที่ทำงานนี่แหละ
พี่ทีมงานเขาก็บ่นนะว่าเงินเดือนบริษัทเราน้อยเนาะอะไรเงี้ยก็ไม่อะไร อยู่มาวันนึงเราอ่ะก็ได้ไปเจอกับเพื่อนของเรา ซึ่งเพื่อนคนเนี้ยก็คือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เข้ามาทำงานพร้อมกัน แล้วก็เขาอ่ะถูก ส่งตัวย้ายไปที่โตเกียว
ก็ได้มีการคุยกันเนาะก็คุยกันเรื่องงานเรื่องแบบทั่วไปสัพเพเหระจนเข้ามาถึงเรื่องเงินเดือน
ก็บ่นกันนะว่าทำไมเงินเดือนบริษัทเราน้อยจังเลยอะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วก็บ่นกันตามประสาปกติก็ไม่ได้คิดอะไรก็จบแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็ได้มีการเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยได้มีการย้ายห้องก็คือย้ายหอพักย้ายที่พักนั่นเองเนาะเราก็เลยได้คุยกันไงว่าอ้าวทำไมย้ายแล้วเป็นยังไงค่าห้องเท่าไหร่แพงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีการถามพูดคุยกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในบริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องมีการช่วย support พนักงานโดยการที่ support ค่าเช่าบ้านให้นะนโยบายแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันบางบริษัทก็จะ support ให้หมดบางบริษัทก็จะ support ในส่วนหนึ่งคือเขาก็จะมี rate หรืออัตราขั้นต่ำให้ว่าจะ support ได้ถึงเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ค่าห้องแพงมากเลยตั้ง 80,000 เยนเราก็แบบหูแพงจังเงี้ยห้องใหญ่เหรอเขาบอกเปล่าห้องเล็กๆห้องเล็กนิดเดียวเองแต่แพงมากแต่แบบบริษัทช่วย support 70,000 เยนเลยนะอย่างเงี้ยเขาก็เลยจ่ายเองแค่10,000 เยนเองเราก็เลย ทำไมบริษัทช่วย support ตั้ง 70,000 วะอะไรเงี้ยทำไมของเราเนี่ยได้แค่ 15,000 วะอย่างเงี้ยคือของเราอะในสลิปเงินเดือนอะก็จะมีเขียนบอกเนาะว่าเราเนี่ยได้ค่า support จากบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 15,000 เยนเราก็เลย ทำไมวะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบอะไรก็คือได้แต่สงสัยเราก็คิดเนาะ
เราก็ได้แบบพูดกับเพื่อนนะว่าหูจริงเหรอบริษัท support ตั้ง70,000เลยเหรอทำไมอะทำไมของเราแบบได้แค่นี้อะอะไรเงี้ย
เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ดิทำไมเธอได้น้อยจังอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกเนาะอะไรเงี้ยทำไมอ่ะเงี้ยมันต้องมี rate สิอะไรเงี้ยก็คุยกันก็คือเราก็แบบเพื่อนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้คือต่างคนต่างก็ไม่รู้ข้อมูลก็แบบเอ้าทำไมเราเป็นอย่างทำไมเราได้น้อยอะไรเงี้ยก็คือสรุปว่าทั้งเราและเพื่อนเนี่ยก็คือไม่รู้ว่า นโยบายของบริษัทเนี่ยที่จะช่วย support ค่าบ้านกับพนักงานเนี่ยเป็นยังไงมีการคิดคำนวณเท่าไหร่ยังไงต่อคนยังไงคือก็ไม่มีใครรู้ก็ได้แต่แบบสงสัยกันก็พูดโอ้ทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยก็จบไปอะไรอย่างงี้เนาะก็ไม่มีอะไรก็หลังจากที่เราได้คุยกับเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่โตเกียวซึ่งคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะเราก็แบบ ยังค้างคาใจอยู่อะเราก็เลยแบบสงสัยว่ายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปถามรุ่นน้องของเราซึ่งน้องคนนี้เป็นคนไทยแต่ว่าทำงานอยู่ที่ head office เราก็เลยลองไปถามรุ่นน้องคนนี้ดูว่าเป็นไงได้ค่าแบบ support ค่าเช่าบ้านจากบริษัทไหมได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบก็บอกได้นะพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเรากับของน้องอ่ะจะคนละกรณีกันคือของน้องอ่ะจะเป็นกรณีที่บริษัทหาที่พักให้แล้วก็บริษัทอ่ะจะหักค่าที่พักอ่ะออกจากเงินเดือนไปเลยประมาณนี้ซึ่งมันก็จะคนละเคสกันเราก็เลยได้แต่แบบก็ยังไม่ได้คำตอบที่แบบ ไขความข้องใจของเราแล้วมีอยู่วันนึงเราเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่คนที่เราสนิทเนี่ยคือได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนแล้วก็เรื่องค่าเช่าบ้านเราก็ได้มีการถามแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแบบ
เนี่ยวันก่อนไปเจอเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่โตเกียวมานะที่สาขาโตเกียวเขาก็บอกว่าเนี่ยบริษัทอะช่วย support ค่าเช่าบ้านเขาว่าตั้ง70,000 เยนแน่อะไรเงี้ยเขามีการคิดยังไงหรอแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็มี rate ยังไงอะไรยังไงหรออะไรเงี้ยก็เล่าแล้วก็ได้มีการถามไปด้วย
พี่คนนั้นก็บอกหูได้ตั้ง 70,000 เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ก็พี่เขาก็ไม่รู้ว่ามีการคิดคำนวณอะไรกันยังไงนะก็หลังจากนั้นนะพี่เขาก็คงสงสัยด้วยแล้วก็คงส่วนหนึ่งก็คือคงรำคาญเราด้วยที่เราเนี่ยบ่นตลอดนะว่าเงินเดือนเราน้อยอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ซึ่ง การที่เขาไปหามาให้เนี่ยคือก็ไปหาแบบเกี่ยวกับกฎบริษัทมาเลยนะซึ่งเป็นไฟล์ PDF อะที่มีแบบหลายร้อยหน้ามากคือเขาก็ไปนั่งหานั่งอ่านแล้วเขาก็แคปมาให้เราดูเนาะในส่วนที่แบบ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าบ้านบริษัทเนี่ยเขามีการกำหนดให้ค่าเช่าบ้านของพนักงานแต่ละคนโดยที่ดูว่าแต่ละคนเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนอย่างเช่นคนที่อยู่โตเกียวอย่างเพื่อนเราเนี่ยก็จะช่วย support ให้มากที่สุดเนี่ยใน rate ที่มากที่สุดคือ 70,000 เยนถ้าค่าเช่าบ้านของใครเนี่ยเกินไปกว่านี้ที่เหลือคุณก็จ่ายเอง แล้วพอมาดูของฟุกุโอกะซึ่งเราอยู่ฟุกุโอกะเราก็ดูไล่ไปฟุกุโอกะได้ rate ค่าเช่าบ้านอยู่ที่ 30,000 เยนเราก็เอ๊ะทำไมได้ 30,000 เยนและทำไมในสลิปเงินเดือนฉันได้ 15,000 เราก็งงมากแล้วเราก็แบบข้องใจเราก็เลยบอกพี่เขาว่าไม่นะฉันได้ 15,000 นะอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอเงี้ยแบบ
เธอลองดูช่องอื่นสิเพราะบางทีอ่ะเขาจะมีการเขียนที่แบบแตกต่างกันของแต่ละคนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเงินเดือนที่ได้รับเนี่ยก็คือเท่าเดิมนะแต่หมายถึงว่าวิธีการเขียนมันอาจจะแตกต่างกันไปอยู่ช่องอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดูแล้วก็บอกไม่มีนะอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เอาสลิปเงินเดือนให้พี่เขาดูเนาะเราก็ยังยืนยันว่าไม่มีนะอย่างเงี้ยช่องอื่นไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะช่องของแบบของเราอะช่องที่มันบอกว่า support ค่าบ้านอะทำไมของเราถึงได้แค่ 15,000 อะไรเงี้ยแล้วเพื่อความแน่ใจเราก็ cap เฉพาะช่องตรงนั้นอะที่บอกว่าค่าเช่าบ้านของเราอะที่บริษัทช่วย support อะอยู่ที่ 15,000 เราก็ cap ช่องตรงนั้นไปปุ๊บแล้วก็ส่งไปให้พี่เขาแล้วก็บอกเนี่ยจริงๆนะของฉันได้แค่ 15,000 นะอะไรเงี้ยพี่เขาก็เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งเงี้ยแล้วแบบคือพี่เขาใจดีมากแล้วก็ดีมากจริงๆนะพี่เขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปคุยกับทางฝ่าย HR หรือว่าฝ่าย คนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนให้ซึ่งบุคคลเหล่านี้เขาก็จะอยู่ที่ Head Office กันหมดเนาะพี่เขาก็คงได้มีการทั้งโทรศัพท์แล้วก็เมลไปคุยไปถามให้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะหลังจากที่มีการติดต่อสอบถามไปทางฝ่ายคนที่จัดการให้ที่อยู่ Head Office เนี่ยเขาก็ได้มีการบอกว่าเดี๋ยวเขาขอตรวจสอบก่อนเดี๋ยวยังไงก็จะแจ้งมาอีกทีนึงโอเคเรื่องก็เงียบหายไปเราก็แบบก็คงได้แต่รออย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นกลางเดือนกุมภาอยู่ดีๆวันนั้นที่ทำงานเนาะเราก็นั่งทำงานปกติอะไรเงี้ยแล้วพี่คนนั้นอ่ะเขาก็วิ่งมาหาเราเลยนะบอกเนี่ยริบอนจังรู้หรือยังเนี่ยฉันนะเพิ่งได้รับโทรศัพท์มาจาก Head Office นะเขาแจ้งมาแล้วนะว่าสรุปอ่ะเขาอ่ะคิดค่าเช่าบ้านให้ริบอนจังอ่ะผิด
คิดค่าเช่าบ้านให้ RibBinBon จังอะผิด
เราก็ฮะผิดหรออย่างเงี้ยแล้วคือยังไงอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอ่ะให้ขาดไปเขาให้ไม่ครบอย่างเงี้ยเราก็ฮะ
ฮะ
แล้วก็ฮะอีกคือแบบแล้วยังไงอะอย่างเงี้ยขาดไปเท่าไหร่เขาบอกว่าจริงๆอะค่าเช่าบ้านอะที่บริษัทจะต้องช่วย support คือคนละ 30,000 ถูกแล้วแต่เราอะได้มา 15,000 เยนมาตลอดระยะเวลา4ปีที่เราทำงาน
เราก็แบบฮะคือแบบแล้วยังไงอะแล้วคือจะได้คืนไหมแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นคือแบบ
คือณตอนนั้นนะที่ได้ยินอะเรารู้สึกแบบเสียใจโกรธคือเป็นความรู้สึกนี้มากกว่าคือความรู้สึกที่แบบฉันดีใจฉันจะได้เงินคืนอะมันไม่มีเลยอะคืออาจจะเป็นเพราะว่าถ้าใครที่แบบติดตามเรามาเราก็อาจจะแบบพูดเรื่องบริษัทเราอะในแง่บวกมาตลอดเพราะเราก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆคือ เราไม่มีปัญหาเรื่องที่ทำงานไม่มีปัญหาเรื่องบุคคลในที่ทำงานคือเรา happy กับบริษัทมากๆคือทุกอย่างโอเคมากๆสำหรับเราคือ จริงๆอะถ้าจะให้หางานใหม่ย้ายงานใหม่อะ เราก็อยากทำนะแต่ว่าใจหนึ่งเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเราย้ายไปที่อื่นอะเรากลัวได้แบบสังคมบริษัทที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันหายากอะสังคมในบริษัทที่มันจะดีๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบยอมทนทำถึงต่อให้เงินเดือนน้อยก็ตามนะตอนนั้นเราคิดแบบนี้ไงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเสียใจแล้วก็โกรธมากๆมั้งว่าแบบเฮ้ยคือเหมือนกับว่าเราอะทุ่มเทแล้วก็พยายามทำงานมากๆเลยนะอะไรถึงแม้ต่อให้เงินเดือนคุณจะน้อยฉันพยายามมากๆเลยแต่ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันอะไรประมาณนี้ฟีลมันเป็นแบบนั้นมากกว่าคือแบบ โกรธมากจริงๆอ่ะเราก็ได้แต่แบบเก็บความรู้สึกไว้แล้วเราก็แบบ โอเคแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวก็ทางหัวหน้าฝ่าย HR ที่เขารับผิดชอบเรื่องเงินเดือนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้ามาคุยกับริบอนจังนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่วันอังคารก็วันพฤหัสหน้านะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ โอเคโอเคก็จบไปอย่างเงี้ยก็ได้แต่รอต่อไปก็รออีก แล้วก็ถึงวันที่หัวหน้าจากทาง Head Office จะเข้ามาขอโทษเรานะทุกคน พูดเลยวันนั้นคือตื่นเต้นมากๆทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆ ว่าแบบฉันจะทำตัวยังไงดีวะอะไรเงี้ยคือใจมันก็โกรธนะ แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันจะแสดงออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน คือไม่รู้จริงๆอ่ะ คือเราคิดว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะเราคงน่าจะรู้วิธีการพูดที่มากกว่านี้แต่นี่มันเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมด้วย คือเราก็ไม่รู้ว่าต่อให้เราแสดงกิริยาอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเขาจะเหมารวมไหมว่าเป็นคนไทยทั้งหมดที่นิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันหลายๆอย่างเราก็เลยแบบเฮ้ยฉันต้องทำตัวยังไงดีวะอย่างเงี้ย ก็ยังโชคดีที่หัวหน้าของเราเนี่ยได้มีการบีฟแล้วก็บอกเราว่าเธอไม่ได้นะ วันนี้เธอต้องเข้มนะ เธอต้องห้ามยิ้ม เธอต้องแบบแสดงให้เขารู้เลยนะว่าเธอโกรธ เธอต้องพูดแบบนี้นะอะไรก็ได้มีการบีฟเรามาแล้วก็โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นั่งทำงานไปสักระยะหนึ่ง ทางหัวหน้าจาก Head Office ก็เข้ามาอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าไปคุยกันในห้องนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โอเค ก็เดินเข้าไปในห้อง แล้วสิ่งที่เราได้มานะทุกคนก็คือเป็นใบนี้ เป็นกระดาษ A4 แผ่นเดียวใบเนี้ย มันเลยทำให้เราแบบยิ่งรู้สึกโกรธมากๆทุกคนคือ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่ากระดาษ A4 ใบเนี้ยที่เขาเอามาให้เราเนี่ยมันคืออะไรบ้างเนาะ ซึ่งใบเนี้ยก็ได้มีการแจ้งว่าเราเนี้ยได้เงินเดือนขาดไป 15,000 เยนต่อเดือน แล้วก็เป็นระยะเวลาตั้งแต่เนี่ยปี 2018 เดือน 4 ไปจนถึงปี 2022 เดือน 1 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 46 เดือนก็คือเกือบ 4 ปีนั่นเองนะทุกคน แล้วก็รวมยอดมาให้ข้างล่างก็คือเป็นตัวเลขอยู่ที่ 690,000 เยนนั่นเองนะ เป็นแค่นั้นจริงๆ ทุกคนคือ
แบบเราเห็นใบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะคือในความคิดของเราอ่ะคุณทำงานบัญชีด้วยคุณอยู่ฝ่ายแบบพวกเกี่ยวกับตัวเลขอ่ะคุณต้องแจกแจงมาให้เราเลยสิว่าเงินที่เราได้รับโอเคเรารู้ว่าเป็นตัวเลขเท่านี้690,000เยนคืออันเนี้ยเราก็คำนวณเองได้เว้ยแต่ว่าแบบ
เราต้องการรู้ว่าเราจะสามารถได้รับยอดเน็ตๆแบบนี้หรอ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทุกคนเข้าใจไหมว่าการทำงานเนี่ยพอเป็นตัวเลขเงินยิ่งเยอะอะเราก็จะโดนหักภาษียิ่งมากนะสำหรับที่ญี่ปุ่นเขาไม่มีการคิดคำนวณภาษีตามเรทอัตราเงินเดือนนั่นเองเนาะเราก็แบบเฮ้ยแล้วภาษีล่ะเราฉันต้องเสียเท่าไหร่ยังไง แล้วมันจะมีผลกระทบกับฉันไหม ซึ่งบางทีมันจะมีการคำนวณด้วยว่าแบบอย่างเช่นว่ารายรับทั้งปีเนี่ยเราเท่านี้อ่ะปีหน้าเราอาจจะเสียภาษี อย่างอื่นอ่ะเพิ่มมากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่แบบปลีกย่อยแล้วก็เยอะมากๆจริงๆแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นที่เราแบบคุยด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่รู้เรื่องเขาถึงบอกให้เราถามเราก็แบบ เฮ้ยแล้วคุณทำมาแค่นี้แล้วพอเราเห็นเราก็แบบช็อกแล้วเราก็เลยถามเขาว่าอ้าวแล้วฉันต้องได้เท่าไหร่อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยแล้วภาษีฉันต้องเสียเท่าไหร่อ่ะเงี้ย เขาก็บอกว่าไม่รู้
เฮ้ยขนาดคุณเป็นหัวหน้านะเว้ยขนาดคุณเเป็นหัวหน้าฝ่ายเนี้ยแล้วคุณมาแบบจะมาขอโทษฉันอ่ะคุณมาแค่กระดาษแผ่นเนี้ยคือจริงๆคุณไม่ต้องมาก็ได้คือในความคิดเราไงคือจริงๆแค่เนี้ยเราก็คิดได้คือสิ่งที่เราต้องการคือคุณต้องทำการแจกแจงมาให้ฉันเห็นสิว่ายอดที่ฉันต้องได้รับจริงๆอ่ะมันคือเท่าไหร่
แล้วจริงๆอ่ะคุณต้องชดเชยให้ฉันด้วยซ้ำอ่ะว่าแบบตลอดระยะเวลาเกือบ4ปีอ่ะฉันลำบากมากเลยนะเงินเดือนฉันน้อยมากเลยนะเธอมันหายไปตั้ง 15,000 นะเว้ยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้บอกเราว่ายอดทั้งหมดเนี่ย 690,000 เยนเนี่ยจะโอนให้เราในวันอังคารเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งคือยังไม่ได้ตกลงกันเลยยังไม่ได้คุยกันเลยว่าสรุปภาษีฉันต้องเสียเท่าไหร่ฉันต้องยังไงแล้วฉันต้องโดนหักอะไรไปมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะมีผลกระทบต่อการเสียภาษีของฉันในปีหน้าด้วยไหมถ้าสมมติว่ารายรับของฉันปีนี้มันเยอะขึ้นขนาดนี้อะไรเงี้ยถามอะไรไปคือเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันเลยทำให้เราแบบ
เธอคือแบบเธอไม่เตรียมคำตอบหรือเธอไม่เตรียมข้อมูลอะไรมาเลยเหรออย่างเงี้ย
เราก็เลยยิ่งโกรธแล้วเราก็ได้แต่นิ่งเข้าไปอีกอันนี้คือเรานิ่งจริงๆแล้วนะคือนิ่งเพราะว่าแบบฉันเอือมระอามากแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันที่เขามาคุยก็คือเป็นวันพฤหัสแล้วนะแล้ววันศุกร์เป็นวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์ก็หยุดใช่ไหมมันก็เหลือแค่วันจันทร์แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยมันเหลือเวลานิดเดียวแล้วนะมันไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งมาโอนให้ฉันนะอะไรคือฉันยังไม่อยากได้ อยากแบบคุยแล้วก็ตกลงกันให้รู้เรื่องก่อนเราก็เลยได้บอกเขาไปว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณช่วยไปทำการแจกแจงมาให้หน่อยว่าฉันจะต้องได้เท่าไหร่ทั้งหมดแล้วก็เสียภาษีหักอะไรไปบ้างเท่าไหร่ยังไงแจกแจงมาแล้วก็ส่งเป็นเมลมาให้ฉันด้วยซึ่งพอเราคุยเสร็จเราก็ออกมาจากห้องแล้วเราก็มาคุยกับรุ่นพี่ของเราคนนี้ว่าแบบผลออกมาเป็นอย่างนี้นะสรุปก็คือยังไม่ได้ตัวเลขที่แน่นอนเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยไปบอกให้เขาอะไปทำแบบแจกแจงมาแล้วก็ส่งเมลมาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาว่าดีแล้วจะได้รู้ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยก็รอสรุปวันนั้นทั้งวันก็ยังไม่ได้รับเมลอะไรทั้งนั้นนะ
จนวันศุกร์วันหยุดเสาร์หยุดอาทิตย์หยุดอ่ะจนวันจันทร์
หัวหน้าเป็นหัวหน้าอีกคนนึงนะ โทรมาบอกว่าขอโทษ
ขอโทษนะรู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยแบบตอนฉันได้ยินฉันก็แบบช็อกมากเลยอะไรเงี้ยตกใจมากเลยแล้วก็อ๋อค่ะค่ะอะไรเงี้ย
คือโทรมาแล้วก็พูดให้เราอะแจกแจงให้เราว่าแบบเนี่ยยอดที่เธอจะต้องได้รับนะคือเท่านี้นะหักภาษีอันนี้ไปหักภาษีตัวนี้ไปเท่าไหร่หักภาษีนั้นไปเท่าไหร่ซึ่งเป็นการโทรศัพท์อะทุกคนแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันตัวเลขมันเยอะคุณจะมาโทรศัพท์แล้วพูดมันไม่ได้คุณต้องส่งอีเมลมาสิเงี้ย อะไรกันเนี่ยเราก็เลยพูดไปอีกนะว่าอ๋อขอเป็นอีเมลได้ไหมเพราะวันนั้นนะวันพฤหัสที่เราคุยกับหัวหน้าอีกคนนึงอะเราก็บอกไปแล้วนะว่าขอเป็นอีเมลคือขอไม่คุยทางโทรศัพท์ได้ไหม <laughs> เราก็บอกเขาอย่างนี้ไปเลยเขาก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวจะไปบอกหัวหน้าคนนั้นให้นะว่าแบบให้ส่งเมลไปให้อะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเงี้ยอ่ะก็รอสักพักเมลก็เข้ามาเนาะซึ่งก็มาเป็นกระดาษอีกใบนึงอันนี้เป็นแจกแจงตัวเลขแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูตัวเลขกันเลยนะเห็นกันชัดๆไปเลยว่าเป็นยังไงบ้างหักอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างอ๋อเดี๋ยวเราก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่า นโยบายของบริษัทเนี่ยก็คือจะมีการแจกโบนัสให้กับพนักงานทุกๆ2ครั้งต่อปีเนาะก็จะเป็นเดือน7กับเดือน12แล้วในเดือน2เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเงินโบนัสอะเป็นเงินแบบแต่จะน้อยกว่าเงินโบนัสนิดหน่อยนะก็คือเป็นเงินเหมือนกับว่าตอบแทนขอบคุณพนักงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆจะเรียกว่าไงแต่ว่ามันเป็นเงินที่ได้รับมา คล้ายๆเงินโบนัสแต่น้อยกว่าโบนัสซึ่งเขาก็จะมีให้ทุกเดือน2ของทุกๆปีเลยนะก็ขอเรียกว่าเป็นเงินโบนัสละกันเนาะเพื่อจะให้ทุกคนได้เข้าใจกันง่ายๆนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาเงินส่วนนี้มารวมกับเงินค่าที่เราจะต้องได้คืนนะ690,000 เยนอะ รวมกันเลยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ยอดรวมอะเยอะขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการเสียภาษีของเรามันก็อาจจะเยอะขึ้นไปอีก พอเรามาเห็นกระดาษแผ่นนี้ปุ๊บนี่นะก็คือเป็นใบนี้เลยเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะว่าเป็นยังไงตัวเลขที่เขาแจกแจงมาแล้วก็คือจะเป็นกระดาษใบนี้เลยเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันนะว่าทางหัวหน้าเนี่ยได้แจกแจงเงินของเราเนี่ยเป็นยังไงเท่าไหร่ยังไงกันบ้างเนาะคนก็จะเห็นว่าบรรทัดแรกเนี่ยได้มีการเขียนว่าเป็นเงินค่าโชโยเนาะโชโยก็คือค่าโบนัสนั่นเองที่เราจะได้อยู่ที่ 400,000 เยนแล้วก็โซโนตาชิคิวก็คือเป็นเงินที่ พิเศษต่างหากอ่ะก็คือหมายความว่าเงินที่มันขาดหายไปของเราในระยะเวลาเกือบ4 ปีนั่นแหละนะก็คือ 690,000 เยนบวกกันทั้งหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่1 ล้านกับอีก 90,000 เยนอันนี้เป็นเงินที่เราจะต้องได้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะได้รับเงินเต็มจำนวนเราก็จะถูกหักภาษีต่างๆรวมไปถึงค่าประกันนู่นนี่นั่นอะไรอีกมากมายเนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ทุกคนดูว่ามีค่าอะไรกันบ้างที่เราถูกหักแล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาพูดโดยรวมเลยละกันนะว่าเงินที่เราจะต้องถูกหักไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 228,594 เยน อันนี้คือเงินที่เราจะต้องถูกหักออกไปทุกคนเพราะฉะนั้นเงินที่เราต้องได้รับคืนเนี่ยก็คืออยู่ที่ 861,400 กับอีก 6 เยนอันนี้คือเงินเน็ตๆที่เราจะได้รับคืนนะคือพอเรามาเห็นอะเราก็ได้แต่แบบถอนหายใจแล้วก็เหมือนกับยอมรับมันอะแค่นั้นนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ได้มีการคุยกันแล้วแล้วก็ถามเขาแล้วว่าสามารถจ่ายภาษีให้เราได้ไหมรับผิดชอบในส่วนนี้ไปได้ไหมเพราะว่าภาษีอะ มันไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของเราอะว่าเราไม่ได้ผิดอะพูดง่ายว่าเราไม่ได้ผิดเรื่องนี้เลยแล้วเราก็เป็นฝ่ายที่รู้ตัวก่อนด้วยคุณไม่ได้รู้ตัวก่อนแล้วคุณมาแจ้งเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราต้องมาแบกรับภาษีที่มากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ได้มีการถามเขาอีกนะว่าแล้วเราได้รับเงินก้อนขนาดเนี้ยที่เราจะได้รับคือ 860,000 กว่าเยนเนี่ยเราจะมีผลกระทบต่อภาษีของเราใน ปีหน้าไหมอย่างเช่นภาษีท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าได้ข่าวว่าภาษีท้องถิ่นปีหน้าจะเพิ่มขึ้นอีกโดยคำนวณจากอัตรารายรับของเรารายได้ของเราต่อปีก่อนหน้าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติปีเนี้ยเราได้เงินเดือนหรือว่าได้เงินรายรับของเราเยอะแล้วปีหน้าภาษีท้องถิ่นขึ้นเราก็อาจจะต้องเสียมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ได้มีการสอบถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่เกี่ยวถ้าเป็นในอัตราในแง่ของเงินโบนัสเขาไม่ได้มีการเอาคำนวณไปด้วยเราก็เลยโอเคถ้ามันปีหน้ามันไม่ได้มีผลกระทบกับภาษีท้องถิ่นของเราในปีหน้าที่เราจะต้องเสียเพิ่มขึ้นเราก็โอเคก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราได้คิดไว้ทั้งหมด3วิธีนะทุกคนตอนที่จะคุยกับเขาอะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทั้ง3วิธีเลยตามที่เราคิดนะสุดท้ายก็คือเป็นวิธีนี้ที่ทางบริษัทเขาทำมาให้ก็คือโอนเงินให้ตามปกติแล้วก็หักภาษีแล้วก็เสียภาษีเองตามปกติเลยนะก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วก็ได้แต่ทำใจยอมรับไปนะแล้วก็ ครั้งหน้าก็จะต้องเช็คดีๆแล้วว่า มีอะไรผิดพลาดอีกไหมคือเชื่อใจไม่ได้แล้วจริงๆ <laughs> คือมันก็แบบเสียความรู้สึกไปแล้วอะมันเสียใจมากเลยนะ โกรธมากจริงๆนะแบบพอมาพูดเรื่องนี้อะไรก็โกรธโกรธแบบ พูดแล้วโมโหมากนั่นแหละก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราก็อยากจะมาแชร์ทุกคนได้รู้กันนะว่ามันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนหรือว่าวิธีการหรือว่าการที่มันเกิดเรื่องต่างๆขึ้นมามันเป็นแบบนี้นะเพราะเราก็คิดว่ามันคงไม่ได้มีโอกาสเกิดขึ้นมากสักเท่าไหร่นะซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในส่วนที่แบบ ไม่กี่คนที่เกิดปัญหานี้ขึ้นมานะก็อยากจะมาให้ทุกคนได้รู้กันนะว่าการทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ ไม่ได้สวยงามแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้ทุกเรื่องนะทุกคนมันก็อาจจะแบบ มีปัญหาอะไรแบบนี้บ้างแหละซึ่งเราก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นทุกบริษัทนะเอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำอะเพราะบริษัทที่เราทำงานอะมันก็ ดูน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยเยอะมากๆแล้วก็ยังมีสาขาอยู่ที่ประเทศรัสเซียมีสาขาอยู่ที่ไทยอีกตั้ง2ที่ทั้งกรุงเทพทั้งชลบุรีอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ทุกอย่างแบบดูน่าเชื่อถือไปหมดอะดูดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วก็ยังจะมาแบบเกิดปัญหานี้ขึ้นได้อย่างเงี้ยก็เลยงงว่าเฮ้ยคุณทำงานกันยังไงวะอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เราอะ มุมมองของคนไทยอะดูภาพลักษณ์ประเทศญี่ปุ่นดูคนญี่ปุ่นทุกอย่างดูเป็นอะไรที่แบบดีไปหมดเนาะดูแบบน่าเชื่อถืออะไรที่แบบของญี่ปุ่นดีนู่นนี่นั่นดีไม่มีความผิดพลาดทุกอย่างแบบดูดีไปหมดเงี้ยแล้วพอเรามาเจอแบบนี้มันก็เลยรู้สึกแบบ <sighs> ช็อกในระดับหนึ่งเลยว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอวะอย่างเงี้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างเงี้ยซึ่ง เอาจริงๆแล้วมันก็ที่เราได้ยินมานะแล้วก็รับรู้มาว่ามันไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวนะทุกคนมันเคยเกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน จากคนอื่นๆแล้วก็รวมถึงบริษัทอื่นๆด้วยนะที่เราเคยได้ยินมาจากรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาก็เคยเจอปัญหาประมาณนี้เหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้เราแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ให้เราก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้เราด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้เราเนาะแล้วเดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนแหละบ๊ายบาย
Wait a minute. Let